มาค่ะวันนี้ทำแกงส้มกัน นี่ค่ะพอเราได้ตำพริกแกงเสร็จเราเอาลงหม้อพร้อมเนื้อปลาเลยค่ะตำเนื้อปลาใส่กับพริกแกง แล้วเราก็รอให้หม้อเดือดค่ะ ให้หม้อเดือด พอหม้อเดือดเสร็จ เราก็เอานี่เลย เม็ดมะรุมใส่ลงไป แล้วก็ อันนี้ก็คือ ไหนบัวเราจะแกงส้มไหนบัวใส่เม็ดมะรุมนะคะวันนี้แล้วก็ใส่ พร้อมกับใส่กุ้งสดไปด้วย นะคะ รอนิดนึงค่ะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เนื้อปลาที่เหลือเราก็ เอาใส่เป็นชิ้นๆลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราว่ามันเยอะ เราก็ใส่ไปเลย เสร็จหมดพอดี เราก็รอหม้อเดือดอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ปรุงรสไปพร้อมเลยค่ะ ซอสซีอิ๊วขาวใส่ไป เราก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง ทีนี้เราก็ใส่ ผงนัวลงไป แสงไม่ได้ ใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาล พอหม้อเดือดแล้วนะคะตอนนี้หม้อกำลังเดือดเลยค่ะ พอหม้อเดือดเสร็จ เราเอา กุ้งสดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะกุ้งสด เราเอาลงไปเลย กุ้งสดลงไปเลยอย่างแรกนะคะ เอากุ้งสดลงไป แล้วเราก็ตามด้วย ไหนบัวค่ะไหนบัว ตามด้วยไหนบัวลงไป ไหนบัวนี่เราต้องเอาใยมันออกก่อนนะคะ ถ้างั้นมันจะเป็นใย เราต้องเอาใยออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะแช่ด้วยน้ำเกลือ เพื่อว่าไม่ให้มันดำ นี่ค่ะพอได้อย่างนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง แล้วทีนี้เราก็ตามด้วยเม็ดมะรุมลงไปเลยค่ะ หนึ่งถ้วยเต็มเต็ม มะรุมเนี่ย นกแก้วจะ แกะเอาแต่เม็ดมันนะคะ เนื้อไม่เอาค่ะ ทีนี้พอได้อย่างนี้ทั้งหมดนะคะเราก็ตามด้วยน้ำมะขาม นี่ค่ะน้ำมะขามเราทำไว้อย่างนี้แล้ว ตักมันลงไปเลยค่ะหนึ่งทัพพีเต็มๆใส่ลงไปสักสองทัพพีนะคะเพื่อเพิ่มความเปรี้ยว นี่ค่ะ เราก็จะรอให้หม้อเดือดอีกทีนึงนะคะ พร้อมกับให้ผักสุก ในครัวอาจจะรกไปหน่อยนะคะ รอหม้อแกงส้มค่ะ วันนี้แกงส้มจ้ะวันนี้แกงส้มกับข้าวมื้อเย็น นี่ค่ะ กับข้าวมื้อเย็นเลยค่ะ โอ้แกงหม้อมาเลอะเลยอ่ะ จะกินหมดไหมเนี่ยนกแก้ว รอหม้อเดือดนะคะ พอหม้อเดือดผักสุกเราก็ชิม รสชาติมัน ว่ามันเป็นรสชาติแบบไหนไม่พอพริกพอเกลือเติมค่ะ แล้วเราก็จะได้รสชาติดั่งใจเรา ดังนั้นพอผักสุกก็ตักเสิร์ฟเลยทีเดียว วันนี้นกแก้วนกวันนี้นกแก้ว ชาแนล ทำแกงส้มนะคะแกงส้ม มาดูความน่ากินของมันค่ะสีสันก็ได้อยู่นะวันนี้ก็ อืม ดูความเดือดของหม้อ อันนี้แกงส้มนะคะแกงส้ม คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะคะ อร่อยหรือไม่อร่อยก็ยังไม่รู้ แต่ดูท่าก็น่าจะพอกินได้อยู่มั้ง คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ